ครับผม โอ้พี่ครับมาเยี่ยมพญาหารโมเดลมันจักเถื่อสวัสดีครับหัวหน้ารูปรอแท้ <laughs> อยู่กันครบเลยครับ <laughs> นี่ เอฟ ซี ตัวยงครับโอ้ขอบคุณหลายๆด้วยครับเบิ้งพญายมาดนแล้วเพิ่นว่าท่าน อ่าแจ้งพ่อใหญ่หารไปว่าร้อยยี่สิบ มาร์คทีนี่ครับอย่างโน้นเลยอ้าว หนองยางแท็กเตอร์ บอกว่าสวิงดังเนาะโอ้พ่อใหญ่มาเบิ่งกันครับมันมันบ่แม่นสวิงดังดอกมันไอ โคนมุมตรงนี้มันหลวมเออ ก็ลืมถามเรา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 อยู่ไสตอนนี้ อำเภอ
อำเภอคำชี
โอ้ยพ่อใหญ่มาพ่อใหญ่ละงามก็สิมาบ่ฮอดเพิ่นน่ะส้มทางมานำ <laughs> ขี่รถสามสิบ คอยเนี่ยมาเรื่อยแล้วมันงามเนาะบ้านพ่อใหญ่บ่มีแหม่
แม่นบ่
พระเจ้าคือเดี๋ยวมาอยู่ นี่ครับสวยจริงๆครับนนโอ้ย
เอาขนมไผ่ถุงกุหลาบบ่
หลวงพ่อ ถงกุล่ามีแต่ถงบ่ได้น้ำท่วมปีนี้มีแต่น้ำเต็มอยู่
มาเด้อสัตว์จะไปเกี่ยวเขา
โอ้ยอาจารย์มาหาผู้สาวนั่งผีอยู่ดอกพ่อใหญ่
ผู้ไทยกันนี่ผู้ไทยผู้ไทย
เอ้ยครับคนหลวมแล้วก็มาช่วยดู control มือบอกเวลาร้อนมามันแข็งพ่อใหญ่มาท่าน อ้าวก็เลยมาวัดปลายสายให้ตรงนี้นะครับ ปลายสายตรงนี้หายไปสองร้อยห้าสิบนะครับทั้งสองข้าง อันนี้ปลายสายมุงกีก็หายไปสองร้อยห้าสิบ ก็ไม่ต้องอะไรมากนะครับก็มีนี่ละแสดงว่า control มือเรามันเบาลง นี่ครับ เออตัวนี้เบาลงพอสมควร ไอ้ฝั่งขวาเนี่ยหายไปครึ่งนึง เออ แล้วก็มาดูสัญญาณไพลอตนะครับของคันนี้ นี่ เกินนะครับตั้งไว้สูงเกินพอด สองพัน พี เอส ไอ ครับพ่อใหญ่ เออเกือบมันเก๋พญาหารพังอีกแล้ว <laughs> ก็เลยลดลงมานะครับให้ได้ตามสเปคอ่ะรถเราสักหกร้อยนี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว แต่แรงดันสูงตรงนี้เนี่ยเจ๋วครับสายขวาปั๊มดี รถซื้อมาได้ปีกว่านะครับในราคาเจ็ดสิบต้นๆงามของเพื่อนอยู่เนี่ยครับตัวเดินกับไม้ เออเครื่องล่างนี่เจ๋วครับเจ๋ว โอ้สูมันก็หนาแต่ละหัวหน้าเนาะ เออ เราเปลี่ยนเองหรือลึกมาจากโน่น เออเอาถือว่าบ่แพง บ่แพงดอกราคานี่ เพราะว่าเครื่องล่างจากแอลขึ้นมาหนีมันดีนะ เออ นี่ตัวเดินฝั่งนี้ก็ใหม่ ทีมงาน เออ เปลี่ยนมาให้ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <laughs> ไวจริงๆครับรถคันนี้ ผมทดสอบดูแล้วเมื่อกี้นี้ ไวจริงๆ เออ ก็สรุปก็ไม่คงต้องไม่ทำอะไรมากนะครับก็มี มาจูนสัญญาณไพลอตให้ลงมาในตำแหน่งปกติเพราะสูงเกินไปนี่ยังไงปั๊มไพลอตพังแน่ๆแล้วก็ control มือสองข้างถ้าจะใช้ไปก็ใช้ได้อยู่นะครับเพราะน่ะ แต่ว่าเปลี่ยนใหม่ซะรถงามปันนี่ บารุ่นใหม่นี่มันสิเบาเด้มันสิมันออกแบบมาจากไหนบุ เบาคักแต่บ่ได้เด้ฟงดงๆเลยไงเปลี่ยนมาหลายอันล่ะ
มักแบบนั้นแหละ
เออ คนขับนี่จนสะดุ้งพุ่นละ ว่าแต่ว่ารถไวเด้เห็นไหมนี่มันเขาปรับตัวนั้นลงมา regulator มันได้ทำงานแม่นแม่น เมื่อกี้ที่มัน regulator มันทำงานไม่สมบูรณ์เพราะว่าน้ำมันที่ส่งไปคุมมัน สองพัน พี เอส ไอ มันหลายโพด เออของมันไม่ควรจะเกินหกร้อยนะมันเกินไปถึงพันหา การการควบคุมมันเลย ก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดมาตั้งตั้งแล้วก็บ่ล็อกพร้อมน้ำมันเลยหัว
เวลาสวิงมันดังกึก
โอ้โคนบูมโคนบูมมันหลวม ครับเออใส่ซิมหน่อยนึง บางๆนึงย่านจะเป็นสวิงเลยฟ้าวมาเบิ่งซอย <laughs> โมแมนโมไม่หยังเสริมชิมไปตัวเดียว เอออยู่เลย โอ้วันนี้เรามาเยี่ยมชมทีมงานหนองยางแทรกเตอร์นะครับจำหน่ายมาที่นี่ โอ้ยบรรยากาศดีครับพี่น้องเอ้ยพี่อูล่ะ เนี่ยภูเขาบาทที่นี่ โอ้ยปุ่นหลวงพ่อ ครับผมหลวงพ่อวันนี้หารมากกับส้มวิวว่าแต่พุ่นแหละ สี่เลี่ยนเนาะ <laughs> ส้มมาเลย จอดเบิ่งน้ำทางกับพ้องกันมึงมันบ่ฮอดเป็น <laughs> เออมันของพวกนี้ก็เนี่ยงามบ้านนี่บ้านเจ้าจะได้เจ้าก็ไม่ได้อยู่หม่องงามแท้ เออ
ลัดออกจากนี้ออกไปนี่ฮอดนิคม
โอ้ ออกออกเส้นใดฮะน่ะ ออกน้ำทางนี่ไปฮอดนิคมบ่บ้าน
แม่นก็ฮอด ลัดไปฮอดนิคมเลย
โอ้
บ่ไกลเลยบางประมาณยี่สิบยี่สิบกว่าโล
เออ อันนี้ใหญ่ตั้งใจมาซื่อๆดอกเพราะใหญ่จะมาเบิ่งถนนเพิ่นเฮ็ดใหม่ เออ เดี๋ยวปิดเบรกกันตรงนี้นะครับอ่าขอบคุณนะครับ เอฟ ซี โอ้มีหยังก็โทรไปหาพ่อใหญ่ เออบ่เฮ็ดบ่เฮ็ดให้เด้บ่ตัวเด้ เออเบิ่งให้แต่น้อยๆนี่ล่ะรถงามอยู่เนาะ เพิ่นก็ว่าซื้อแอปเปิลพุ่นเด้ใหญ่ก็จังว่าโอ้ยผู้ใดยังซื้อแอปเปิล
ซื้อลูกมันเปิด
<laughs> แถมซื้อลูกเพิ่น <laughs> ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าแล้วครับสวัสดีครับผม